อู้ อะเอาแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า SuperHot ครับ หรือว่าโคตรร้อนนะครับผม เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เพิ่งปล่อยออกมาใหม่ครับใน Steam แต่เอาตามตรงนะครับ เคยเล่นเกมนี้ demo นะครับเมื่อนานมาแล้วครับ สมัยที่ขนยังไม่ขึ้น นั่นก็เก่าเกินไปขนอะไรวะ ขนหน้าแข้ง <laughs> โอเคครับผมเกมนี้เป็นเกมที่มีคอนเซปต์ที่ดีมากครับ เป็นเกมที่ ใช้คอนเซปต์ที่ว่าเวลาจะเริ่มเคลื่อนไหวต่อเมื่อเราเคลื่อนไหว เวลาจะเดินต่อเมื่อเราเดินครับคิดอย่างนี้แล้วกันอย่างอาทิเช่นเรายืนเฉยๆเนี่ยข้างหน้ามันก็ค่อยๆ slow motion ไปครับผมในขณะที่พอเราเดินปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะร่วงหล่นครับเป็นเกมที่คอนเซปต์ดีนะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันเต็มนี้จะมีเนื้อเรื่องเข้ามาด้วยเนื้อเรื่องยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะแต่ demo ที่เคยเล่นก็ถือว่าใครเคยตามไปดูก็น่าจะรู้แหละว่าลักษณะการเล่นเป็นยังไง มันจะบอกว่าเวลาจะวิ่งต่อเมื่อเราวิ่ง <laughs> มันละมึงโอเคครับการเล่นไม่มีอะไรมากครับเมื่อเราหยุดมันจะช้าแล้วก็ยิงอ๋อช้าจังเลยไอ้หนูแล้วก็หลบเห็นไหมครับกระสุนก็จะเฉียดอย่างนี้ไปครับขอแค่เราหลบกระสุนให้ได้ครับนึกว่าเป็นหนังเรื่อง The Matrix ใครแก่ก็น่าจะเคยดูครับแล้วก็ยิงดักไว้ก่อนครับแล้วก็วิ่ง วาย hot super hot super hot super hot ใครเคยดูนะครับมันนานมาแล้วเนี่ยอย่างนี้เป๊ะเลยครับ super hot super hot อันนี้นะครับพื้นด้านหลังนะจะเป็นฉากให้ดูครับว่าถ้าไม่มีการ slow motion เลยจะเป็นยังไงนะจริงๆมันมีโหมด F5 นะครับที่เอาไว้ดูด montage ครับสวยๆเอาไปแก้ไขแบบว่าเพิ่มลด speed ได้เอาไว้เวลาคนที่แบบว่าจะทำแบบว่าสวยๆนะแต่เราไม่เอาครับ เราจะมาเล่น ไปที่ด่าน2ต่อไปครับแล้วการเล่นไม่มีอะไรมากครับแค่ยิงแล้วก็หยุดยิงแล้วก็หยุดแค่นั้นเอง ชิวๆหยิบปืนขึ้นมาซะโอเคครับหยิบปืนแล้วให้ยิงเหรอ ไอ้พวกนี้ไม่ถือปืน พระเอกหนังแอคชั่นครับเมื่อมันมามือเปล่าเราก็ต้องโยนปืนทิ้งไปแล้วกูโยนสูงไปหรือเปล่ามาบวกกันไหมไอ้หนู อ้าวนี่เนี่ย2 3วายหนูว่ะวิ่ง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 ปึ๊บจ้าปึ๊บจ้าปึ๊บจ้า it was a set up เป็นแค่การจัดฉากและปืนกูไปไหนแป๊บนึงนะ โอเคครับอ๋อไอ้นี่มือเปล่าครับและไอ้นั่นโอ้โหดำๆมาเต็มมือเลยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมาหรือยังวะเนี่ย มันมีปืนไอ้นั่นมีปืนอ่ะ อู้หูอู้หูยิงดิยิง อู้นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาปืนมานี่แล้วก็ปุ้ง เรียบร้อย hot super hot super hot โอเคครับผมอย่างที่เรารู้กันดีไปกันเร็วๆเลยแล้วกันเพราะเหมือนเริ่มแรกๆยังไม่มีเนื้อเรื่องนะ Take it slow ทำให้มันช้าๆอ๋อเหรอ
Surprise, motherfucker.
อู้หูดำมาเต็มเม็ดเลย เห็นไหมเดินปุ๊บโอ้โหดำนี่วิ่งเข้ามาเลย นึกว่าไอ้แมงวันเกาะจอเหรอแสดงว่าเราอย่าวิ่งขึ้นตรงครับให้วิ่งหลบซ้ายครับอ๋อกระสุนมันทะลุไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเฮ้ยนี่ท่าอย่างกับนีโรเลยประมาณแอนตัว นีโรใครเคยดูไหมนีโอครับใน The Matrix นะครับแล้วแค่วิ่งหลบเม็ดดำๆครับเม็ดลูกเกดที่ลอยอากาศนะครับหลบให้ได้แค่นั้นเองครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆเข้ากลางกระหม่อม นี่คือตัวอย่างที่ผิดครับผมตัวอย่างที่ถูกก็คือเจ๊กแซกซ้ายซิกแซกขวาครับหลบไปอย่างนี้เรื่อยๆพร้อมกับ frame rate ที่ตกกระจายกูจะอัปเกรดคอมมาทำไมวะ แป๊บนึงนะยังไม่ถึงอีกเหรอ โอเคหลบอย่างนี้แล้วยิงสวนกันไปหนึ่งนัดแล้วหลบ นัดแรกโดนหรือยังโดนละหนึ่ง นัดสองไปต่อปุ๊บเรียบร้อย ชอบนะเป็นเกมที่มีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างดีมากเลย แต่ว่าเนื้อเรื่องเราต้องมาดูที่เนื้อเรื่องดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ ขอแค่มันอย่านานแล้วกันนานมากเดี๋ยวเราจะเบื่อ เอาเป็นว่าเราดูเอาความเท่แล้วกันครับ You miss อ๋อเรายิงพลาดครับให้ปาปืนแล้วมันไม่สอนกูเลยว่าปาท่าไหนอะ แป๊บนึงนะแล้วปาอุ้ย แป๊บนึงนะ <laughs> อ๋อเรายิงพลาด ปาปืนอ๋อคลิกขวาให้ปาปืนนี่แน่วาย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 แตก แตกครับ ท่าสวยมากอะเกมนี้เป็นเกมที่ระบบสวยจริงๆนะเนี่ยยกว่าอย่างเดียวมึงเดินผ่านหน้าทำไมยิงดัก โอ้โหว่าวไปยิงดัก เฮ้ยโอ้โหเฉียดหัวไปหน่อยเดียวยิงดักเรียบร้อย ยิงได้กี่นัดวะปืนนั่นได้โผล่มายิงดักไว้ก่อนเอาปืนหมดเฟี้ยงปืนทิ้งครับเพราะปืนไม่มีลูกก็คือสากกระเบือดีๆนี่เองใช่ไหมไอ้นี่ยิงมาหลบก่อนนี่ นี่อุ้ย อย่าบู๊แบบพระเอกครับผมเข้าใจง่ายๆ รู้เรื่องแล้วคนมันเกิดการเรียนรู้ นี่นะ ปุ้ง ไม่โดนว่ะถ้าเรียอยู่ประมาณ3นัดตั้งปืนใช่ไหม เอาตัวที่มีนี่ก่อนโอเคลูกหมดโยนปืนไปก่อนแล้วก็จะอุ้ย โอเคครับใจเย็นๆครับ เราต้องอย่าใจร้อนครับผมเอาปืนมาแล้วยิง1นัดผ่านไปครับผม2นัด ว้าว3นัด ว้าวอ๋อโดนครับผมจัดการตัวที่ปืนคือตัวนี้ก่อนแล้ววิ่งเข้าไปอุ้ยมันยิงปืนเราได้ว่ะ อุ้ยโอเคเอาปืนมา นี่1นัดไป โอ้โหโดนล้อม2นัดไปอุ้ย เมื่อกี้เห็นไหมฉากสวยมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ใครเห็นป่ะเหมือนเรายิงทะลุกระสุนน่ะแล้วกระสุนมันก็พุ่งทะลุปืนพอดี เกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้พากมากครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่เท่าที่ลองสัมผัสดูนะเป็นเกมที่ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับผมใช่ไหม เนี่ยแตกดูสิค่อยๆดูใจเย็นๆนะเห็นป่ะมันเป็นฉากแตก ฉากแตก ที่สวยงามมาก ทำไมพอเราพูดคำว่าแตกแล้วมันดูแหม่งๆอ๋อแตกแล้วเหรอ โอเคครับผมแตกแล้วแตกแล้วทำไมพอเราพูดแล้วมันดูแหม่งๆจังว่า โอเคครับหนึ่งนัดผ่านไป save กระสุนไว้เพื่อมาสอยนี่อีกตัวหนึ่ง สองนัดผ่านไปโยนปืนไปที่นี่สามนัดผ่านไปต่อยต่อยต่อย แล้วก็เก็บปืนขึ้นมาไม่ต้องละบวกก่อนปุ้งชนะยัง หล่อผิว ไปต่อเนื่องครับผมอยากดูเนื้อเรื่องก่อนไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าไอ้ระบบพวกนี้เคยเล่นจาก demo มาอยู่แล้ว Come with us มากับเราซะ How about no ไม่เว้ยแล้วทำยังไงอ๋ออุ้ย <laughs> ไม่เคยใส่ใจคำสอนมาเลยอ๋อโอเคครับอ๋อให้คลิกซ้ายเพื่อต่อย และหยิบปืน โอ้ ท่าสวยมากฉากสวยมากดูสิมันกำลังแอ่นตัวลงไปครับพร้อมกับรถไฟที่กำลังวิ่งมาครับซึ่งเรายิงไหม จริงๆแล้วไม่ต้องยิงมันก็ตายแต่ขอสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอุ้ยลืมไปนี่วิ่งมาพอดีนี่นะโยนปืนแล้วก็ไม่เหลือปืนให้ยิง โอ้เว้ยมีตัวไหมไม่มีนี่นี่นี่โอเคครับ อยู่ไหนหมดอ่ะอยู่นี่แน่เลย โอ้โหอ๋อฝั่งนี้มีปืนครับบวกไอ้นี่ก่อน ย่างปืนมายิงตัวขวานี่ โยนปืนไป ต่อยตัวซ้าย โอเคครับฝั่งโน้นเหมือนมีเสียงปืนมาขนาบสองเลย โอเคครับรอบนี้ใจเย็นๆไม่เว้ยแล้วก็เอาปืนมานี่ยิงหนึ่ง โอเคยิงสองโอเค แล้วก็จัดการยิงสามโอเค ปาสี่โอเค อุ้ยเอาปืนมายิงห้าโอเค ยิงหกโอเค ไอ้นั่นยิงเจ็ด เอ้าปืนหมดเหรอยิงเจ็ดโอเคเหลืออีกไหม ปาปืน ยิงแปด โอเค เท่อะ เท่อะดูสินี่คือฉากแบบไม่มีสโลนะใช่ไหม อู้อ้าวไม่ไปด่านต่อไปเหรอ เอ ไปไงต่อเอ้าหลุดเฉย อ๋อ unauthorized access เหมือนระบบไม่อนุญาตให้เข้าใช้เหรอ ไปยังไงต่อไปอะถ้าแปลไม่ผิดน่าจะประมาณนั้นนะให้วิ่งไปเหรอ เอ๊ะตัว demo พี่น็อตเคยไปลองตัว Kickstarter นะแต่ไม่เคยอัดมาให้ดู มันคล้ายๆอย่างนี้นะแต่ฉากต่อจากนี้ไม่มีนะ มันจบแค่นั้น กด Enter เพื่อตอบ message นี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะพี่น็อตว่า What did you think คิดว่าไงบ้าง ให้พิมพ์เหรอ ความสามารถเราเหรอ G เอ๊ะ ดูดีๆนะครับที่คีย์บอร์ด เหมือนเราจะพิมพ์นะกูจิ้มตัว G อยู่ที่เดิม เนี่ยจิ้มไปมั่วๆอย่างเงี้ย มันพิมพ์ให้เราไปคำๆเลย เหมือนฉลาดนะครับ ถ้าเรานั่งหน้าเนียนๆอย่างเงี้ยนะก็แบบ โอ้โหดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยไม่ใช่ครับเรากดมั่วๆครับ ก็บอกว่าว้าวไอเดียนี้เจ๋งมากเลยนะแต่ก็what I'm supposed to be ก็ไม่รู้นะว่าจะต้องไปต่อยังไงอ่ะรู้สึกว่าฉันจะอยู่ที่โรงงานแล้วก็เหมือนจะอยู่ที่สถานีรถไฟด้วยอ่ะอันนี้ก็ตอบว่าเจ๋งมากเลยทุกคนก็รู้สึกว่ามันแตกต่างนั้นแหละมันบ้ามากโอเคแล้วก็พิมพ์ไปเนียนๆว่า that's one word for it แหมเหมือนกันก็ว่างั้นเหมือนกัน ไอ้นั่นก็ทำไมเหรอ แล้วก็บอกว่ามันมีบั๊กนิดหน่อยในตอนจบอ่ะมันขึ้นว่าระบบไม่อนุญาตให้เข้าใช้อะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็ถูกเตะออกมา โอ้เหรอ สงสัยต้องรอการอัปเดตสักหน่อยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาอัปเดตนี้ไปน่าจะแก้ไขได้เดี๋ยวจะส่งไปนะ นี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องครับผมระบบที่เพิ่มเข้ามาพี่น็อตไม่รู้นะว่าเนื้อเรื่องเต็มๆมันเป็นยังไงแต่ขอไปเรื่อยๆแล้วกันไปช้าๆครับ Take it easy you know you know เหมือนจะมี patch ใหม่เข้ามา โอเคครับ พี่น็อตว่ามันมีความรู้สึกคล้ายๆ The Matrix มาก The Matrix ใครเคยไปดูนะครับไปย้อนดูภาคหนึ่งครับมันเป็นเรื่องราวของ มนุษย์คนหนึ่งที่เหมือนถูกจำลองให้ไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งครับผมให้เรากด space bar เพื่อกระโดดโอเค มันจำลองเป็นหนังแอคชั่นที่ดีมากเลยนะเอาตามตรง อุ้ยโอเคย่างปืนมายิงหนึ่งครั้งโอเค สองครั้งตัดโอเคทางนั้นมีอีกไหมโอเคสามครั้ง ลูกหมดหรือเปล่าอ๋อยังเหลือนัดหนึ่ง ตกลงมีกี่นัดอะ3หรือ4ไม่แน่ใจตีว่า4แล้วกันอ๋อมี5นี่ หรือว่า6ลูกหมดโอเคครับอุ้ย โอเคครับระวังไว้ กระสุนมีประมาณ5นัดใช่ไหมงั้นเราก็ต้องอ่อย โอ้ยเนาะกระโดดอย่างนั้นแหละแล้วก็จัดการเก็บมันหนึ่งตัวแย่งปืนยิงหนึ่งโอเคครับหันมาตัว2ยิง2โอเคหันมาตัว3ยิง3โอเคหันมาตัว4ยิง4ว้าว ยิง5เอาลูกหมดโยนปืนทิ้ง หาปืนเก็บในนั้นแล้วกันตึ๊บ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 เก็บปืนขึ้นมาตอนศัตรูโผล่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ ยัง reload อยู่เลยอ่ะดีที่พวกนี้ไม่ถือปืนกันยกเว้นตัวหลัง เอาตัวหลัง โอเค อย่ามาถือปืนแถวนี้ไอ้หนู นี่น่ะ ว้าวโยนปืนทิ้งอุ้ยมันปัดปืนได้ ระวังอุ้ย โอ้ย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ขออีกรอบหนึ่ง หนึ่งครั้งผ่านไป ถัดไปสอง สองครั้ง สาม สามโอเคสี่ เอาตัวนั้นก่อนแล้วกันสี่โอเค ห้า โอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฉียดไปหน่อยเดียวอะตัวนั้นปาปืนไปดักฟิว อุ้ยแหลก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  หก เจ็ด เจ็ดเจ็ดเว้ยโอเคครับครบยัง พลิ้วพลิ้วพลิ้ว ไปต่อเนื่องครับผม ใครที่เกิดมีเอาไปลองเล่นนะตัดต่อไอ้ช่วงเมื่อกี้เหมือนทำเป็นระบบต่อสู้สวยๆยกเว้นอย่างเดียวเหมือนคิดว่าผิดที่ผิดเวลาโอเคครับปากอุ้ย ทำไมไม่เคยอ่านเลยว่ามันคืออะไรครับนึงนะ ผิดที่ผิดเวลาโอเคครับหยิบขวดขึ้นมาแล้วปาทิ้ง อ๋อโอเคครับย่างปืนมาแล้วยิง จริงๆนะมันเป็นการดีไซน์ที่ถูกต้องเลยนะทำตัวละครให้เป็นแก้วอ่ะเพราะเวลามันแตก มันจะดูสวยงามมากครับผมใช่ไหม แล้วก็ยิงปุ๊บ เนี่ยเวลาแตกมันจะสวยงามมากเลย ปกติเวลาแตกมันไม่เคยมีสวยงามเลยใช่ไหมมีแต่เลอะเทอะเปื้อนครับหมายถึงแก้วน้ำครับแก้วแตกแล้วเวลาน้ำมันหกอะไรพวกนี้ครับ โอเคครับ ปึ๊บเก็บปึ้งเรียบร้อย หมดแล้วเหรอ ด่านนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกนะเนี่ยหรือเปล่าลูกหมดแน่เลยโยนทิ้ง โอเคย่างปืนมาจัดไปหนึ่งนัด โอ้โหเฉียดหัวหน่อยเดียว เฮ้ย เฮ้ย ชนะยัง ถ้าเกิดไม่มีระบบ slow นะเกมนี้จะเท่มากจริงๆมันเท่เพราะมัน slow สิแต่ว่า ถ้าเกิดไม่มีการ slow เหรอเนี่ยฉากข้างหลังเนี่ยคือไม่มีการ slow เอาเถอะลองดูก่อน อยากมาลองดูเนื้อเรื่องครับเพราะระบบเกมโดยรวมถือว่าแปลกแหวกแนวดีครับแล้วจะมี stage ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆยกเว้นอย่างเดียวคือกูจะโดนลุมยำแล้วใช่ไหมหนีก่อน นี่หนึ่งครั้งสองครั้งไม้ไปไหนเหมือนเห็นไม้หล่นอยู่3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8 8 8อีกครั้ง9ครั้ง10ครั้ง11ครั้ง12ครั้งแล้วก็ปึ๊บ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 13โอเคครบแล้ว วายนูบนี่เป็นแค่รอบอุ่นเครื่องอ๋อเหรอ มาสิมาหวดหนึ่ง โยนไป มานี่หวดสอง หวดสาม หวดสี่ เราเพื่อนของเราอยู่คนเดียวครับคนดูไม่เข้าใจหรอก เป็นเกมที่นำเสนออารมณ์ได้ยากมากครับผมเพราะมันรู้สึกอยู่คนเดียว คนดูก็สนุกเหรอพี่น็อตน็อตเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่าช้าๆเร็วๆ มันบอกยากอะนะแต่มันสนุกดีนะ ยกเว้นอ้าว ต้องช้าๆใจเย็นๆ1 2 3ตกประมาณ3ทีในการสอยครับ โอเค1 2 3โอเคจับขวดมา แล้วปาไปที่ตัวตรงเคาน์เตอร์ใช่ไหมเหมือนเห็นอะไรแดงๆลอยมา โอ้โหลูกซองมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลย ถ้าโดนไปดีจะพุนไหมเนี่ยปาทิ้งไปก่อนแล้วกันปิ้ว แย่โอ้มันยิงขวดเราทิ้งเลยเอาไปอีกเม็ดนึง ไม่เป็นไรมีเยอะกูมีเยอะ กูโอ้โหนั่นมีปืนไม่เป็นไรกูมีเยอะ โอ้โหบินมาละปิ้วเรียบร้อยแย่งปืนก่อนโอ้โหลูกซอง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 หลบ แย่งปืนมาก่อนสิอุ้ยโถ่เว้ย โถ่เว้ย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 ด่านนี้เล่นยากนะเนี่ยโถ่เว้ยนี่ไง มาต่อเนื่องกันครับ จัดการตัวลูกซองก่อนปาสูงๆแล้วสอยไป ปาอีกนัดนึงสอยไป ปึ้งโอเคเข้าหัวหนึ่งนัด ต้องรีบแย่งลูกซองก่อนไอ้นี่ก่อนดีกว่าปิ้วโอเคแย่งลูกซองมานี่ กูจะเอาลูกซองไม่ได้จะเอาแก้วปิ้วเรียบร้อย โอ้โห ประกบหน้าประกบหลัง ปิ้ว โอเค ลูกซองอีกแล้วเหรอ โอ้โหมีจะอะไรกันเยอะแยะเนี่ย โอ้ มันเยอะมากเลยอ่ะขอแย่งปืนก่อนแย่งปืนก่อนไอ้นี่หนึ่ง เอาไปเท่าๆกัน อุ้ยนี่เนี่ยเท่าๆกันเท่าๆกันเอาให้พอเอาให้พอปึ๊บ รู้สึกอยู่คนเดียว คนดูจะรู้สึกตามเราไหมเนี่ย Break in บุกเข้ามาอ้อเหรอ อู้หูอู้หูเมื่อกี้เฉียดไปนิดเดียวอ่ะ แย่งปืนไหมเอาไม้หัวเท่กว่าเยอะนี่2 3 uncutting time คืออะไรไม่รู้เวลาหมดมั้ง ตัวไหนถือปืนมีอีกไหม นั่นอะไรอะไรอ่ะ ไม่รู้ปาทิ้งไว้ก่อน อ๋อท่อไปหวดเฮ้ยดาบคาตานะเหรอน่ะ อุ้ยเท่สัสแป๊บนึงนะครับ หลบลูกปืนก่อน โอเค ย่างปืนมายิง เมื่อกี้เดี๋ยวเก็บดาบคาตานะดีกว่าดูเท่กว่าเยอะเลยมึงมานี่มึงมาโอ้ยอย่าใจร้อนครับอย่าใจร้อนโอเค พยายามวิ่งซิกแซกหลบกระสุน โอเคหลบหลบ หลบ โอเคปาแย่งปืนปืนไวกว่ายิง อยู่ไหน ยิง โอเค ปาไปทิ้งเอาดาบ ดาบโอเคได้ดาบมาละ ฟันอุ้ยฟันไม่โดน โอเค โอ้ฟันละขาดงี้เลยเว้ยอุ้ยฟันได้หลายทีด้วยอ่ะ เท่อะ มาเจอกันหน่อยนี่ ฟันโอเค แถมดาบมันใช้ได้เรื่อยๆด้วยฮะใช่ไหม เท่มากอ่ะฟันกระสุนได้หรือเปล่าอยากรู้แค่นี้ กระสุนอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย <laughs> โอ้โหฟันไม่ได้ มีแต่เรานั่นแหละครับที่บ้าลองใครมันจะฟันกระสุนได้ หรือว่าฟันได้แต่เราฟันเร็วไป โอเคปาทิ้งเก็บปืน ยิง ยิงโอเค โอเคเอาดาบ อุ้ย เสียเวลาแท้เหล่า แย่งโยนเก็บ ยิง ยิงโอเค เอาวะ ยิงไปเก็บดาบ โอเค เอาดาบมาใช้ อุ้ยคิดโอ้ยเว้ยมาจากไหนวะ มึงอย่ามากันเยอะดินี่ ผมว่าดาบไม่ work ไอเดียดาบนี่ไม่ work โอเคมานี่ปึ๊บ ปุ๊บโอเคเอาปืนนั่นแหละ basic ที่สุดแล้วยิงหนึ่ง ยิงสองโอเค ยิงสามโอเคมีงอกเพิ่มไหมไม่น่ามีโอเคยิงสี่โอเคโอ้ลูกปลายมายิงห้าโอเค โยนทิ้ง แล้วก็เอาปืนมานี่หกโอเค เจ็ดโอเค โอ้โหลูกซองอัดหูเลยอะ จริงๆเมื่อกี้ตัวสุดท้ายนะครับแลกกันคิว ขอลองอีกรอบนึงอุ้ย ตัวไหนอยู่ไหมปานี่ไปเก็บปืน ยิงหนึ่งผ่านไปยิงสองผ่านไป ยิงสามผ่านไป ยิงสี่ผ่านไป ยิงห้าผ่านไป ยิงหกปาปืน อุ้ย ยิงไม่โดนฮะ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆช้าๆน็อตอย่ารีบน็อตอย่ารีบ โอเคใช้ pattern เดิมครับผม อาศัยค่อยๆยิงไปเรื่อยๆโอเค โอเค ค่อยๆใจเย็นๆอย่างนั้นแหละ ว้าว เว้ย เว้ยว้าวว้าวหลายนัดเลย อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น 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 โอ้โหชนะสักทีเฮ้ยยากนะเกมนี้ถือว่ายากนะครับ ยากจริงๆนะ โอ้ถ้ามาเล่นไลฟ์นี่สงสัยน่าเบื่อน่าดูเลยว่าตายบ่อย ดีเลยครับที่มาเล่นเป็นคลิปธรรมดาเดี๋ยวไปตัดต่อเอา wrong turn เลี้ยวผิดอ๋ออู้หูอู้หูรถแม่งวิ่งไล่มาเดี๋ยว โอเคเข้าใจแล้วครับว่า wrong turn ยังไง moonwalk เลยอุ้ย อุ้ยโอเคครับไปนู่นละ ใครลงมาหรือเปล่าเสียงแก๊กแก๊กอู้หู อู้หูมึงเอาอาก้ามาไล่ยิงเลยเหรออะไรขวดเหรอ ปาไปทิ้งก่อนปิ้ว ติดเหรออ่ะเอาไปอีกแม็กหนึ่งนิ้ว ว้าวปืนล่วงละไอ้หนู อัดไปหลายๆเม็ดอัดไปหลายๆเม็ดเลย ว้าอยู่ไกลจังเลย ต้องโดนสักนัดแหละต้องโดนสักนัดแหละ Out of ammo ผมรู้แล้วปืนที่ผมชอบที่สุดคือปืนอะไร เดี๋ยวดูฉากเร็วๆ ตุ้ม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 อ๋อ ฉากนี้สาดไปหลายนัดเลย เอ้าเกมบั๊กอีกแล้วอ่ะ ไปทางนู้นแล้วกัน อีกแล้ว Unauthorized Access ขึ้นเหมือนเดิมเลย เกมบั๊กอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม เหมือนเป็น The Matrix อะเหมือนหลุดเข้ามาในโลกจำลองแล้วก็ดูดกลับมาที่ข้างนอกอีกทีนึง เวลาที่เห็นทางขวาบนครับ 4 ทุ่ม 53 ไม่ใช่เวลาในเกมนะครับ เวลาจริง <laughs> ง่วงนอน โอเคครับ Look who back I've been trying to reach you for hour ว้าว ดูสินายกลับมาแล้ว ฉันยังติดต่อนายเป็นชั่วโมงเลยนะ นี่นายเล่นในเกมนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ ฉันไม่รู้สึกว่ามันจะนานเลย แน่นอนครับผม I know feel the same way when I first got in I couldn't stop it บอกว่านั่นแหละฉันก็เข้าใจเหมือนกันเดี้ยเลย ตอนฉันเข้าไปทีแรกมันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน มันหยุดไม่ได้ ยังไงต่ออ่ะ It's kind of random plot no reason for anything just killing red guy บอกว่าเกมมันแค่นี้เองเหรอ ไม่เห็นจะมีเป้าหมาย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แค่ให้เข้าไปเพื่อฆ่าไอ้ผู้ชายตัวแดงๆนั่นนะ ก็นั่นแหละถูกต้องแล้ว It seemed that way at first ก็นั่นแหละก็วางแผนไว้จะให้เป็นอย่างนั้นน่ะ Something happened eventually มีอะไรเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหม I didn't want to spoil anything but I guess it doesn't matter now บอกว่าฉันก็ไม่อยากจะ spoil เท่าไหร่หรอก แต่เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะคงรู้แหละ เอ้ยบอกว่ามันคงไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก They add more level but their password protection บอกว่าเขามี add ระดับเขาเรียกว่า level ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเขามีการล็อกรหัสไว้ แล้วจะพิมพ์ว่าไงอะ seriously ห่วยมากเลย Yeah super lame แย่สุดๆเลย I'll send anyway let me know if you figure it out to get in บอกว่าไม่เป็นไร ฉันก็จะส่งมาให้อยู่ดีแหละ นายลองหาทางทำดูแล้วกัน ถ้าทำได้ก็ค่อยติดต่อมาหาฉัน นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องครับผม บอกว่ามีไฟล์ใหม่เข้ามาแล้วติดรหัสผ่าน ขอลองแล้วกัน น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง เป็นเกมที่ถ้าไม่เล่นเนื้อเรื่องก็ต้องเล่นแบบทำฉากยิงสวยๆครับผม แต่เราใจไม่เย็นพอ ให้ใส่รหัสผ่านเราจะรู้ไหมเนี่ย NOT ยังไม่ทันกดเลยไปซะละ Access Deny น่าจะผิดนะ ใส่รหัสผ่านอีกรอบหนึ่ง มัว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 ไปเลยแล้ว enter เอ้า เข้าได้ซะงั้น น่าจะเป็นเนื้อเรื่องครับผมที่อนุญาตให้สามารถเข้าได้ แล้วยังไงต่อ เกมค้างเหรอ ก็ไม่นี่ เหมือน map นี้จะเป็น map โล่งๆนะ ไม่มีเสียงปุ้งตั้งหรือตัวละครแดงๆวิ่งเข้ามาเลย อุ้ย อีกละ อะไร รู้สึกแม่งๆ They crack the system พวกมันมาป่วนระบบ อู้หู มึงยืนกันเป็น10เลย และปืนครบมือแล้วเรามามือเปล่า ไอ้นั่นเหมือนจะถืออาก้าด้วยเว้ย ใช่ไหมอ่ะ มาละ เม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่3ไอ้นี่กระบอกยาวๆนี่ลูกซองแน่นอนใช่ไหม อู้หู ดีแล้วที่ยิงวืดอุ้ย เอาปืนมานี่ เอาไปเลย แถมให้ มานี่ เอาเลยป๋าแถมนี่ เอาไป สองนัดน่าจะหมดละ คราวนี้ก็ต้องโยนปืนทิ้ง และแยกอาก้ามา แล้วยิง ยิง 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 โอเคครับ น่าจะหมดละ หรือเปล่า รู้สึกว่ามันยังไม่หมดง่ายๆนะ แต่ไม่มีเงาสีแดงออกมาแล้วนะ อู้หู ยืนจ่ออยู่เนี่ย ตายไหม ตายหมด โยนเอาอาก้ามาใช้ก่อน ปุ๊บ น่าจะได้ลูกมืดลูกเต็มๆ อยู่ไหนอ่ะ อยู่นั่นโอเคครับ หายไปละ ปุ้งปุ้ง ยิงเผื่อไปสองนัดสามนัดเลย อุ้ยด่านนี้ง่าย ด่านนี้ง่ายมาก ด่านนี้ง่ายมาก ตอนนี้กำลังงงมากกว่าว่าเนื้อเรื่องอ่ะ มันลึกนิดนึงละ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่การเล่นเกม แต่เหมือนมีความลับบางอย่างอยู่ บอกว่าไอ้พวกตัวละครตัวแดงพวกเนี้ย Are you with them นายมากับพวกเขาหรือเปล่า The Terminate Bridge Location อะไรอ่ะ ระบบงงๆนะ แต่ตอนนี้ปืน ใจเย็นใจเย็น ฮะ นี่ใครอ่ะ We can see you เราเห็นนายนะ หมายถึงในเกมใช่ไหม พวกเราเห็นนาย แมงแมงปะแต่เสียงเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยเหมือนเสียง The Matrix เวลาที่มันถูกดูดเข้าไปในโลกเสมือนมาก โลกที่ว่ามันเรียกว่า Matrix ครับผม มีข้อความเข้ามา ใครไม่เคยดูไปหาดูครับ เป็นหนังที่ จริง ๆ นะครับ เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว พี่น็อตเชื่อว่าคนไทยครับ มีไม่กี่คนที่ดูรู้เรื่อง ดูก็คือฉากแอคชั่นมันยิงสวย เออ มันยิงสวย แต่เมื่อไม่นานมานี้พี่น็อตมีโอกาสได้กลับย้อนไปดูคำหนังที่เมื่อวัยเด็กพี่น็อตไม่เข้าใจมาดู เนื้อเรื่องมันลึกมากเลยนะ ลึกชนิดที่ว่าคิดว่าคนไทยเมื่อหลายปีที่แล้วดูก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไม่ต้องมาดูอู้หูหนังพล็อตเรื่องโคตรใหม่อ่ะ แต่จังหวะหนังมันเก่าแค่นี้ใครไปหาดู หนังมันใหม่มาก จริงๆนะ ภาคหนึ่งภาคหนึ่งภาคสองสามยังไม่ได้ดู I want to play stupid password โอเคมันก็ถามว่าอ้าวเล่นได้แล้วเหรอ password โน่นนี่นั่นแล้วกันไป something weird happened I think I just saw myself in the game but it look like in my room บอกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นว่ะพวก ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นตัวเองอะที่อยู่นั่งอยู่ในเกม แต่มันดูไม่ค่อยเหมือนห้องฉันเลยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ฉันรู้อะว่ามันคือตัวตนของฉัน มันคือความฝันของฉัน เหมือนเห็นตัวเองอะเฮ้ย เฮ้ย น่าแปลกเว้ย รู้สึกใช่ไหมเมื่อกี้นี้ใครที่สังเกตทัน เหมือนเราพิมพ์ข้อความบอกว่า เอ้ย เกมมันแปลกๆนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนเห็นตัวเองอะที่นั่งอยู่ในความฝันเหมือนเป็นตัวเองเลย แต่อยู่ๆพอเรากดส่งปุ๊บว่าข้อความขึ้นสีแดงปุ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นข้อความคำนี้ครับ I got in อันนั้นแหละ ฉันแก้ได้แล้ว แต่ฉันก็ I don't want the password the game is นะ I got in but you don't want the password the game is broken บอกว่าฉันเข้าไปได้แล้วนะ แต่ว่านายไม่ต้องการ password หรอกเพราะเกมมันเสีย It's been broken from beginning come on บอกว่าเกมมันก็เสียตั้งแต่เริ่มมาทั้งนั้นแหละตั้งแต่เริ่มแล้ว I was one who told you about it you owe me one บอกว่าฉันก็บอกแล้วว่าเกมมันไม่ค่อยดี ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะลองไปดูก่อน เล่นเป็นเรื่องน่าเข้าใจ นี่ไงเราเขียนไปแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้กูไม่ได้พิมพ์นะ เนี่ย นี่เห็นไหมสาวแล้ว you play too much พูดอย่างกับว่านายเล่นมาเยอะแยะอย่างนั้นแหละ จริงเหรอทำไมนายถึงทำตัวอย่างนี้ล่ะ หมายถึงว่าเอ้ยทำไมเราถึงพูดจาใส่เขาอย่างนั้น เหมือนเราพูดจาไม่ดีใส่ เอาละครับปหกดเอกอาสวพิมพ์มั่วๆเลย บอกว่า I don't think either อ้าวยังแปลไม่ทันเลย เหมือน คอมพิวเตอร์ครับ มันแปลคำของเราครับผมไปคำที่ทำให้ไอ้ฝั่งโน้นมันรู้สึกไม่ดีแหละ <sighs> ประมาณนี้ก่อนไหม นี่ก็ผ่านมาหลาย stage แล้วเนาะ5 ทุ่มตรงพอดีสำหรับเวลาที่อัด แต่ต้องไปตัดต่ออีก โอเคครับผมถือว่าเรามาเจอกันในเกม SuperHot ครับ หรือว่าโคตรร้อนนะครับ เราก็ <laughs> ตั้งชื่อขึ้นมาโง่ๆเลย โอเคครับ SuperHot กันใน part แรกนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่เนื้อเรื่องไม่รู้จะยาวไหมแต่ว่าจะลองดูก่อนละกันถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันไม่น่าเบื่อแล้วก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับผมใครดูแล้วชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ละกันไม่ได้อยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายใครอยากแชร์ให้เพื่อนดูปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างคลิปหรือก๊อป URL ข้างบนไปใครยังไม่ได้กด Subscribe หรือติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างคลิปหรือมุมขวาล่างของจอ กูมาทำอะไรตอนนี้ต้อง5 ทุ่มเนี่ยโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามกันมาถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าอยากดู part 2ต่อนะครับผมขอบคุณมากสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Remember when we started this mess? My heart was beating out of my chest. Remember when we stole your dad's car? I never thought we'd take it that far. Oh, we were flying so high, your partners in crime. So why'd we ever say goodbye? Remember when we had it all? Do you remember when?